ครับเราต้องมีการดาวน์โหลด aifeex ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จากลิงก์ที่ ผู้แนะนำส่งให้นะครับ ส่วนตัวอันนี้เนี่ยมันก็เราจะดาวน์โหลดผ่านAndroid นะครับ ผ่าน Android นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็กดที่ Android ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ก็รอครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดไฟล์ นะครับ มีการอัปเดตแล้วก็กดอัปเดตนะครับ รอสักครู่ เสร็จแล้วเราก็กดเปิดนะครับ โอเค นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาจะมีแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเรามาเลือกก่อนเราก็มาดูเรื่องของผลตอบแทนนะครับ ผลตอบแทนที่จะได้จาก aifeex นะครับ เราสามารถที่จะร่วมกองทุนกับเขาได้นะครับ ก็คือนะครับ เรามากดตรงที่เราสามารถลงทุนได้นะครับ ทั้ง USDT BTC แล้วก็ Ethereum นะครับ ทีนี้ส่วนระยะเวลานะครับ เรามาดูนะครับ ระยะเวลาเราสามารถจะเลือกจากข้างๆนี้ได้นะครับ ระยะเวลามี 1 ปี 2% นะครับ ไตรมาสนะครับก็คือ 90 วันเนี่ย 1.6% นะครับแบบรายเดือนเนี่ย 1.3% แล้วก็รายสัปดาห์ 1% นะครับ อันนี้เราสามารถจะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะลงทุนแบบไหน ขั้นต่ำจากการลงทุนก็คือมีตั้งแต่ 100 เหรียญนะครับ 1,000 เหรียญ 3,000 เหรียญ 10,000 เหรียญ 30,000 เหรียญเป็นต้นไปนะครับ เราก็สามารถลงทุนได้นะครับผม ครับ เนื่องจากเรา สำหรับ aifeex นะครับ เป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนต่างๆนะครับ จะเรื่องของแผนการตลาดนะครับ มันไม่มีเรื่องของแผนการตลาดนะครับ แต่จะมีในเรื่องของค่าตำแหน่งนะครับ ซึ่งเราสามารถจะมาดูตรงคำว่าแนะนำ aifeex เรามาสามารถจะอ่านตรงนี้ได้นะครับ อ่านตรงนี้ได้นะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ พอกดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆของโครงการ aifeex นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าใครมีเวลาอ่านก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ หน้าที่ 15 นะครับ ก็จะเขียนอยู่ นะฮะว่า aifeex ทำงานยังไง นะครับ นี่ตัวอย่าง AI นะครับ อันนี้เรื่องของผลตอบแทนนะครับ แล้วก็อันนี้เรื่องของตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งจะอยู่หน้านี้นะครับ หน้าที่ 19 นะครับ คุณก็มาอ่านดูได้นะครับ ผมจะขยายให้ดูเบื้องต้นนะครับ ก็คือเริ่มต้นจาก VIP 1 นะครับ VIP 1 เนี่ย คุณต้องมี 3,000 เหรียญใต้องค์กรนะครับ VIP 2 10,000 เหรียญนะครับ โดยที่จะต้องมี VIP 1 ทั้ง 2 ข้างนะครับ VIP 3 นะครับ 30,000 เหรียญนะครับ VIP 4 100,000 เหรียญ แต่ต้องมี VIP 3 2 ข้างนะครับ VIP 5 นะครับ 300,000 เหรียญ VIP 6 1 ล้านเหรียญนะครับ VIP 7 3 ล้านเหรียญ VIP 8 10 ล้านเหรียญ และ VIP 9 30 ล้านเหรียญ ซึ่ง การขึ้น VIP จะต้องมี 2 VIP ทั้ง 2 ข้างนะครับ แล้วก็การเป็น VIP 1 2 3 4 อะไรพวกนี้นะครับ จะทำให้เราได้รับผลตอบแทนนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น VIP 1 นะครับ จะได้เพิ่มขึ้นอีก 20% VIP 2 30 VIP 3 40 50 60 70 80 90 100% นะครับ 100% นี้มาจากไหนครับ มาจากเปอร์เซ็นต์ที่จ่ายในแต่ละวันนะครับ บริษัทไม่ได้เอาต้นทุนมาจ่ายนะครับ บริษัทจะใช้กำไรจากการเทรดรายวันมาจ่ายนะครับ โดยนะครับ ขีดจำกัดของรางวัลนะครับ VIP 1 ได้ 1 เท่านะครับ VIP 2 ได้ 2 เท่า 3 เท่า 4 เท่า 5 เท่า 6 เท่า 7 เท่า 8 เท่า 9 เท่านะครับ การจ่ายจะไม่มีการ overpay นะครับ คุณลงทุนเท่าไหร่ คุณก็จะได้จำนวนเท่าเท่านั้นนะครับ เช่น คุณลงทุน นะครับ คุณลงทุน 1,000 เหรียญ คุณได้เต็มที่ ถ้าคุณเป็น VIP 1 ก็ได้เต็มที่ 1,000 เหรียญ ถ้าเป็น VIP 2 ก็ได้สูงสุดแค่ 2,000 เหรียญนะครับ หรือถ้าเกิดคุณ 1,000 ก็เต็มที่ก็ได้ 2,000 นะครับ สมมติ VIP 2 ถ้าเป็น VIP 9 คุณก็ได้ 9 เท่าสูงสุดก็ได้แค่ 9,000 เหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนการตลาดที่ค่อนข้างจะแฟร์นะครับสำหรับการลงทุนนะครับ ไม่ overpay หรือไม่จ่ายมากเกินไปนะครับ การฝากเงินนะครับ เรามาที่คำว่าสินทรัพย์นะครับ ตรงนี้นะครับ คำว่าสินทรัพย์ตรงนี้นะครับ เป็นการฝากเงิน แล้วกดคำว่าฝากเงิน นะครับ การฝากเงินฝากได้ทั้ง USDT
BTC
และ ETH นะครับ การถอนเงินก็ถอนได้เหมือนกันนะครับ การถอนเงินก็ถอนได้เร็วมากเหมือนกันนะครับ ก็กดที่ถอนเหรียญได้เลย แล้วกด USDT นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เสร็จแล้วก็ถอนขั้นต่ำไม่ก็คือ10 เหรียญนะครับ ถอนขั้นต่ำก็คือ 10 เหรียญนะครับ ก็ถอนได้รวดเร็วนะครับ